สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วใน Bloodborne ตอนนี้อยู่ part ที่ 18 แล้ว แล้วเรามาต่อเนื่องจากใน part ที่แล้วกันเลย ที่เรามาตรงนี้แล้ว แต่เราไปตรงนู้นก่อน ใช่ครับ ตรงนู้นตรงนั้น ช่างมัน นะ ถ้าใครดู part ที่แล้วก็น่าจะจำได้ เราก็ออกมาตรงนี้ ตรงนี้ก็มีอยู่ประมาณ เราก็มาถึงประมาณตรงนี้แล้ว นะ เราก็สู้กับไอ้ป้านี่ ใช่ครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ ไปกันเลย ของตรงนู้น โอ้โห ตัวอะไรเอ่ย อ้าวตัวอะไรเลยฮะ โอ๊ย โอ้โห มันจะผลักผมตกไป ไอ้บ้า ตรงนั้นมีของด้วย คือเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม อะไรอะ อะไรเนี่ย โอ้โห ตรงนู้นก็ไปได้ โอ้ย แล้วไปสร้างให้มันยุ่งยากทำไมเนี่ย โอ้โห โอ๊ย เอ้ย อะไรอะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย โอ๊ย ทำไมยิงไม่โดน แลกกัน เหมือนมีตัวอะไรวิ่งมาเมื่อกี้เห็นแวบๆ โอ้โห ทำไมต้องมากันสองคน มาดิ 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 อ้าว ไม่มาเหรอ อ้าว ไม่มา ไม่มาเหรอ อะไรของคุณวะเฮ้ย อะ อ่ะ ก็มานี่ อะไร เอ้า โอ้ย ยอมใจ หนู ทำไมตายง่ายจังอะ กระโหลกเกิดบางที part ที่แล้วไปเจอพวกไอ้นี่ยังโหดกว่าเลย เดี๋ยวค่อยลงไปหาเก็บของ โอ๊ย เกินไปแล้วบางทีอ่ะ อ้าว ไปไหนเนี่ย ทางเยอะเหลือเกิน งั้นเดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไหนนะ อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม โอ้โห เกินไปบางทีอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห โดนงี้ต้องโดนละ จะปาไปไหนแล้ว ปาไปไหนไอ้บ้า โอ้โหยังจะมีคนปาอีกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเราขึ้นไปไงเนี่ย ไม่ต้องปาแล้ว ไม่ต้องปาแล้วพอได้พอได้แล้วโอ๊ยโอ้โหเจ็บ เจ็บสุดๆโอ้โหปามา ตั้งแต่ตรงนู้นเลยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย มาแล้วโอ้ย เราจะไปนี่ไงทางนี้ไงไป โอ้โห เฉียวหน้าเฉียวเฉียวเฉียวหน้าโอ้ย เฉียวหน้าเฉียวหน้า ขอโอ้โหขอเลือดหน่อยก็ไม่ได้ ให้ไปไหนวะเนี่ย จะเป็นตัวนี้มันเยอะจังอะ เอออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เออเออ ประเด็นคือลงมาแล้วด้วย ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยนั่นไงโอ้ยเวรกรรมแท้ๆงานอ้อมโลกเลย เวรจริง อุ้มข้างบนก็ขึ้นได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันใช่ปะเนี่ยมันคนละตัวกันแล้วมั้ง แต่ก็ดับของเหมือนกันขอบคุณครับ นี่เราข้ามมาฝั่งนี้ได้แล้ว มันจะมีของให้เก็บเยอะเลยตรงนี้ เอ้า เฮ้ย เอ้า โอ้โห ไอ้เวนไอ้แมงมุมเหรอวะ โอ้โหจบเลยเงี้ย โลกละเริ่มโลกละอยู่ที่ไหนเนี่ยติดพิษด้วยด้านกูว่าแล้ว ว่าแล้วติดพิษ ว่าแล้วไง มาทั้งพิษทั้งอะไรก็เข้ามาตอนเนี้ย โอ้โห เดินอืดด้วยประเด็นน่ะ ขอยาแก้พิษยาแก้พิษโดยด่วนตอนนี้ จะกินไปเดี๋ยวก็ติดด้วย เราต้องไปทางไหนวะ ดูทรงเหมือนน่าจะต้องไปทางโน้นหรือเปล่า ขอไปดูตรงนี้ก่อนนะ กิ่งอะเร็วสุดละ อ๋อ อ๋ออะไรเรา อ๋ออะไรเรา โอ้โห โอ้โห ใครมัน ใคร โอ้โห ไหนวะโอ้โหตรงนี้เอง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ค่อยพูดค่อยจากันนะ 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 ขอขึ้นไปฆ่ามันก่อนนะ โอ๊ยโอ๊ย ติดละติดโอ้โหโอ้โห อีลุงตุงนังไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้ทางมันแบบว่าซับซ้อนมาก เอ้า เมื่อกี้ไอ้หินมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าวลงมาแล้วไปต่อไม่ได้แล้วด้วยประเด็น อ้าวขอบคุณครับที่ไหนแล้วก็ไม่รู้โอ้ย เอ้าแล้วไอ้หินไปไหนวะ หินมันขว้างเรามาจากตรงไหนวะเนี่ย ขอบคุณครับ นั่นไงไอ้หินแล้วไปไงวะ ไอ้บ้าเอ้ย ต้องโดดลงมาจากข้างบน ข้างบนแล้วมันขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาจัดการแล้วกัน เจอละ เจอแล้วตัวหนึ่ง ไม่ตายด้วยไอ้บ้า ยังจะปาหินอีกโอ้ยเวรกรรม ตรงนี้บ่อพิษที่เราลงไป งั้นผมขอลงไปสำรวจบ่อพิษก่อนได้ไหม เพราะว่าทางนี้น่าจะตันแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วก็มีทางนู้นอีกเหรอ ทางมันเยอะจริงเว้ย ทางนี้ปะเนี่ย เยอะจริง อันนี้ก็คือทางที่เราลงไปข้างล่าง ตรงนู้นยังไม่เคยไป อู้ทางมันเยอะจริงเว้ย ขอลงบ่อพิษก่อนแล้วกัน แต่ยังไม่ได้ใส่ชุดกันพิษเลยว่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมเพื่อน บ่อพิษแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน อุ้ย อุ้ย โอ้โห มันสร้างลูกออกมาเต็มเลย ใจเย็น โอ้ย ลูกมันไปหมดแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไม่รอเลย ไม่ โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ค่อยคุยกัน ค่อยคุยกัน โอ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรอะ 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 โอ้โห เฟนซี่ ว้า โอ้โห มีเฟนซี่ด้วย ขอเปลี่ยนใส่ชุดกันเฟนซี่กันผิดแล้วกัน ในสุดก็ได้คืนแล้วครับ ไปครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแถวเนี้ย กิ่งยาว กิ่งยาวครับอย่างเงี้ย โอ้โห ไอ้ ไอ้พวกบ้าเอ้ย ไหนใครเอาโซ่ผมไป โซ่อยู่ไหน เอาโซ่ผมคืนมา เอาโซ่ผมคืนมา เอาโซ่ผมคืนมาก่อน โซ่อยู่ไหน เจอแล้ว เดี๋ยวมีหินปลามาด้วย ต้องไปจัดการไอ้หินก่อนวะ ปลามันน่ารำคาญแล้วเกิน ดีนะมันตายง่ายหน่อย ไหน โอ้โห ยืนเป็นไลออนคิงเลยนะฮะ ยืนเป็นไลออนคิงเลยนะ ขอบคุณครับ ปลาอีกตัวละมันมีอีกตัว เลิกปลาได้แล้วไอ้บ้าเอ้ย พอที่จะนะ พอแล้ว มีตัวเฟนซี่ตรงนี้ใช่ไหม นั่นไง นั่นไงเราวิ่งไปจัดการมันเลยดีกว่า เราวิ่งไปจัดการมันเลยดีกว่า เฟนซี่มาเฟนซี่มา โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วผัว ป่าเอ้ย มันไม่มียาแก้เฟนซี่เหรอวะ โอ้ยโอ้โห ไม่ได้แดกหรอก ขอบคุณครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวนี้อีกแล้ว เหมือนเรือปะ ใบธงเรือ น่ามีของด้วยขอบคุณครับ เฮ้ยมีตัวหนึ่ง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  เฮ้ยมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งอย่าเพิ่งหนีเพิ่งหนีเข้าไป อย่าอย่า ขอบคุณครับ ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีนะพวกมึงเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นสักที ขอบคุณครับ ขึ้นไม่ได้อีก ขอจัดการให้หมดเลยนะ โหมีตัวเฟซซี่ด้วยอ่ะโอ้ไม่ไหวไม่ไหว จัดการพวกลูกกระจอกก่อน โอ้ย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 โหดโหดโหดนะโหดอยู่นะ ทำไมโหด ขึ้นไปทำอะไรข้างบนครับเนี่ย ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลิฟต์แน่ๆ โอ้โหขอบคุณครับ อุ้ยทำไมดูลิฟต์ดูแปลก โอ้โหขอบคุณครับเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะ กลับไปเติมเลือดแป๊บ แล้วก็ใช้โซ ก่อนที่มันจะหายไป ขอบคุณครับ มาครับ ท่านผู้ชม ได้เวลาละ โอ้ได้คนเลือดมาเถอะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไป ดูก็รู้แล้วว่าบอสชัวร์ๆเลย มา จะเก่งมาจากไหนกันวะฮะ เก่งมาจากไหนวะ ฮะไหน อยู่ไหน ฮะ มาแล้วมาวิ่งใส่เลยไม่ต้องกลัว อ้าวเอาไปโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลเซอร์เลเซอร์ โอ้โห ลุกหลบได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นนะ ใจเย็นเย็นนะ โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอ๋ออ๋ออ๋อไม่โดน อ๋ออ๋ออ๋อไม่โดนไม่โดนอีกอ่ะ อ่ะเออโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดน โดน โดนโดนโดน อ๋อจะโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ก็ไม่ได้ตีเจ็บอะไรนี่หว่าฮะ อะไรร้องอะไรร้องอะไรฮะ อุ้ยอุ้ยมันเอา เอ้ยโอ๊ยเอ้ยทำอะไรทำอะไรโอ้โหโอ้โห เฉียดฉิว โอ้ยโอ้โหโอ้โหยิงเลเซอร์มันยิงเลเซอร์ ทำอะไรทำอะไร โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแขนมาดิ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 แขนมาดิแขนมาดิตาย ตายก่อนตายทีเดียวเอออ่ะ ทำไมง่ายจัง โอ้โหนึกว่าจะโหด อะไรกัน ฮะ กระจอกสิ้นดียังไม่ได้ยิงแคนนอนเลยยิงแคนนอนสักหนึ่งที แฮะ ขอบคุณครับ แค่นี้เหรอโอ้โหอุตส่าห์ไปฟาร์มมา ครับก็ผมว่าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่า นะแล้วก็อาจจะประมาณ part 2 part แม่งก็จบละคลิปต่อไปครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ